执手，相守光阴中。隐隐青山蓦然回首。
คืนนี้เสี่ยวฉือออกมาจากวังได้อย่างไร
แม่นางเจียงเป็นคนในวังเหรอ
แม่นางตงคงยังไม่ทราบเสี่ยวฉือรอการแต่งตั้งเป็นท่านหญิง เสี่ยวฉือมีสถานะสูงศักดิ์เช่นนี้ออกจากวังปุบปับ มันอันตรายเกินไป
ข้าเป็นคนพานางออกมา
ทั้งที่ซานหลางรู้ตัวตนนาง ยิ่งควรให้ความสำคัญกับฝ่าบาทและขุนนาง
ต่อหน้าท่านหญิง ท่านและข้าเป็นขุนนาง เซ่าจินกล่าวหาท่านหญิงเป็นการละเมิดฝ่าบาทและขุนนางมากกว่า
พวกท่านกินต่อเถอะ
รบกวนแม่นางเจียงแล้ว
พี่ชุย
ขอบคุณเสี่ยวฉือ
ข้ารู้ว่าเสี่ยวฉือชอบตลาดที่พลุกพล่าน ครั้งหน้าเสี่ยวฉือบอกข้า ข้าจะขอคำสั่งจากฝ่าบาทพาเจ้าออกเที่ยวเล่นเอง
ขอบคุณท่านโหที่เป็นห่วงแต่ที่ออกมานอกวัง ต่างเป็นเรื่องที่หมดสนุก หมดสนุกเพราะคน
คิดไม่ถึงว่าแม่นางเจียงจะเป็นท่านหญิง อย่าตำหนิอดีตอย่าคาดเดาอนาคตไม่สู้อยู่กับปัจจุบันเพลิดเพลินกับตรงหน้า แม่นางเจียงขอดื่มให้ท่าน
เดิมทีข้าก็ไม่ใช่คนในวัง
ความรักความเกลียดได้และสูญเสียบุญคุณความแค้นโชคชะตาสวรรค์กำหนด ไม่เป็นไรที่จะไปตามกระแส
สิ่งที่กลัวคือการได้และสูญเสีย เกลียดเพราะรัก บุญคุณความแค้นไม่ชัด สวยยิ่งนัก
โชคชะตาก็เหมือนดอกไม้ไฟเราทุกคนต่างเป็นประกายไฟที่ปะทะกัน อย่างมากก็พร่างพรายอย่างมากก็ดับหาย
แม่นางตงพูดถูกแล้ว ความมืดที่อยู่ตรงหน้าไม่ถือว่าเป็นอะไรไม่สู้ร้องเพลงแกล้มสุราชีวาช่างแสนสั้น
ชน
只愿君心天长地久，隐隐青山蓦然回首，良辰如昨，执子之手，相守光阴中。